สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุด วันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บนสถานการณ์ราคามันสำปะหลังที่ค่อนข้างจะ น่าเป็นห่วงนะครับราคาร่วงต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ ปลายทางของมันสำปะหลังก็คือในส่วนของประเทศจีนที่เราส่งออกนะครับ ต้องยอมรับว่ามันสำปะหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราส่งออกประมาณเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วปริมาณรวมการส่งออกทั้งหมดถ้าทำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ ปลายทางอยู่ที่ประเทศจีนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ถ้าในเรื่องของการส่งออกไปยังประเทศจีนมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นราคาตกต่ำหรือ ถ้าจีนเขามีมาตรการในเรื่องของ การนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศไทยแน่นอนครับส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากแน่นอนครับเพราะว่าปริมาณหลักเราส่งไปที่ประเทศจีนนะครับ ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็ตรงนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ทางด้าน เพจส.เกษตรวันหยุด Official นะครับที่ได้มีการแจ้งราคามันมานะครับ ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกด ติดตามนะครับในส่วนของเพจส.เกษตรวันหยุด Official นะครับก็จะเป็นเพจอย่างเป็นทางการของส.เกษตรวันหยุดนะครับที่มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของราคามันนะครับ ก็จากการสำรวจราคามันล่าสุดนะครับผ่านเพจส.เกษตรวันหยุด Official ตรงนี้ต้องออกตัวนิดนึงนะครับเป็นราคาที่ทาง ท่านผู้ชมแจ้งมานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับโซนแต่ละพื้นที่นะครับแต่ตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ทางส.เกษตรวันหยุดได้มาจากการสำรวจทางด้านเพจนะครับ บางพื้นที่ ราคามีความแตกต่างกันบางจังหวัดนะครับขึ้นอยู่กับ อำเภอหรือว่าตำบลนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสิบอันดับราคามันต่ำที่สุดนะครับกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มี จังหวัดไหนบ้างนะครับตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สิบนะครับลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สิบ มาไล่เรียงกันเลยนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ต้องเรียกว่ามาแรงนะครับในส่วนของราคาต่ำนะครับกำแพงเพชร ราคาสำรวจที่ท่านผู้ชมแจ้งมานะครับราคาต่ำสุดอยู่ที่อำเภอคลองขลุงนะครับจังหวัดกำแพงเพชร ราคารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่น เอ่อขออภัยนะตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับหรือว่ากิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับ นี่คืออันดับที่หนึ่งนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันดับที่สองนะครับกระแสมาแรงไม่เบาก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีที่ท่านผู้ชมบางท่านแจ้งมาก็คือ อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตันนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้ หนึ่งบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อำเภอพนมทวนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องต้องออกตัวนะครับย้ำว่าส.เกษตรวันหยุดออกตัวว่าราคาเนี่ย เป็นราคาที่เราได้จากการสำรวจนะครับเพราะฉะนั้นราคาอาจจะต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ขึ้นอยู่กับแต่ละโซนนะครับ เพราะว่าจังหวัดเดียวกันแม้แต่อำเภอเดียวกันราคาก็ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นในระดับจังหวัดราคาก็จะแตกต่างกันเยอะนะครับ อันดับที่สองกาญจนบุรีนะครับ อันดับที่สามจังหวัดราชบุรีนะครับ ราชบุรีแจ้งราคามาที่ หนึ่งบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับหรือว่าตันละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับในส่วนของจังหวัด ราชบุรีนะครับอันดับสามนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ อันดับสี่นะครับ ราคาเท่ากันกับอันดับสามนะครับก็คือจังหวัดพิษณุโลก อันดับสามนี่อยู่จังภาคตะวันตกนะครับจะเห็นว่าอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ภาคเหนืออันดับสองภาคตะวันตกนะครับอันดับสามก็เป็นภาคตะวันตกก็คือราชบุรีนะครับ ส่วนอันดับสี่เนี่ยจังหวัดพิษณุโลกภาคเหนือนะครับราคาเท่ากับอันดับสามก็คือหนึ่งบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ อันดับสี่ภาคกลางนะครับจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรนี่ เข้าใจว่าน่าจะเป็นแหล่งผลิตมันปลูกมันที่ค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับแต่ว่าก็มีท่านผู้ชมแจ้งราคามันมาอยู่ที่ประมาณบาทสามสิบถึงบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ส.เกษตรวันหยุด Official ที่แจ้งข่าวมานะครับ อันดับห้าจังหวัดพิจิตรนะครับ หนึ่งจุดสามห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อยู่ภาคกลางครับอันดับห้า อันดับหกนะครับจังหวัดตากนะครับอันดับหกอยู่ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ ก็ยังคงกลับไปที่ภาคเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับอันดับหก จังหวัดตากราคารับซื้ออยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับจังหวัดตากนะครับ ตรงที่เอามานี้ก็คือเป็นราคาต่ำสุดที่ท่านผู้ชมแจ้งมานะครับราคาในจังหวัดนั้นอาจจะมีหลายราคานะครับแต่ว่าส.เกษตรวันหยุดเอามาเฉพาะ ราคาที่ต่ำสุดนะครับเพื่อที่จะดูแรงลำดับที่เจอจากการสำรวจผ่านส.เกษตรวันหยุด Official นะครับ อันดับเจ็ด มีภาคตะวันออกโผล่มานะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีรับซื้ออยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อันดับแปดจังหวัดลพบุรีนะครับลพบุรีนี่อยู่ภาคกลางนะครับ ลพบุรีนี่ราคาราคาตรงนี้ผิดนิดนึงนะครับลพบุรี รับซื้ออยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับอันดับแปดไม่ใช่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับเป็น หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ ก็แก้ไขนิดนึงนะครับเป็น หนึ่งจุดห้าห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับอันดับที่แปดจังหวัดลพบุรีภาคกลาง อันดับที่เก้านะครับไม่แผ่วเหมือนกันนะครับโซนภาคกลางเช่นเดียวกันนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันดับที่เก้าจังหวัดสุพรรณบุรีบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ลำดับที่สิบลำดับสุดท้าย จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อุทัยธานีที่แจ้งมาก็คือลานสักนะครับ บ้านไร่ลานสักโซนนู้นนะครับอุทัยธานี บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ นี่คือสรุปในส่วนของ ราคามันต่ำที่สุดที่ท่านผู้ชมแจ้งมานะครับในช่วงข้อมูลกลางเดือนธันวาคมนะครับ ถือเอาข้อมูลเป็นช่วงวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการสำรวจแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้าท่านผู้ชมโซนไหนมีราคาต่ำกว่านี้ก็แจ้งมาได้นะครับก็จะได้ แชร์กับท่านผู้ชมนะครับ เป็นข้อมูลมาแลกเปลี่ยนขอบคุณทุกท่านที่ แจ้งข่าวเข้ามาในเรื่องของราคามันแล้วก็ส.เกษตรวันหยุดนำมาแชร์ กับท่านผู้ชมนะครับ ย้ำว่าราคานี้เป็นราคาที่ทางท่านผู้ชมแจ้งมานะครับเป็นการสำรวจผ่านเพจส.เกษตรวันหยุด Official นะครับก็เดี๋ยวจะมีการสำรวจทุกต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็ ทุกต้นเดือนกับกลางเดือนนะครับ เป็นข้อมูลนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ